หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เด้อกำลังรับภัตตาหารนะครับ หลังจากญาติโยมนำมาถวายนะครับจะได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนี้ก็เกิดจากกัปปิยภูมิโรงครัววัดบ้านเก่าบ่อนะครับครูบาอาจารย์หลังจากให้พรเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะนำบาตรมารับภัตตาหารนะครับแต่ละรูปแต่ละองค์นะครับ เด้อนะครับท่านไม่อยากให้ทายนะครับแต่ว่ากับผมชอบเหลือเกินนะครับ นะครับผู้เฒ่าจะชอบกล้วยนะครับ <laughs> โอ้ยสองลูกกว่าสามลูกเนาะ นะครับ ถ้าพระผู้หนุ่มจะชอบของเปรี้ยวๆนะครับ เด้อนะครับ นะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับบรรยากาศรับภัตตาหารนะครับครูบาอาจารย์นะครับรับไปฉันในที่อยู่ของตัวเองนะครับแต่ละรูปแต่ละองค์ทำไมไม่คุมผ้าให้เรียบร้อยล่ะเนี่ย
ผมผมสายสายนี่ครับสายป่าครับ
โอ้ย สายป่าป่าเถื่อนนะเนี่ย <laughs>
ป่าของของตัวเองครับ
นี่นะครับเนี่ย ครูบาอาจารย์อยู่ด้วยกันร้อยกว่ารูปนะครับแม่ขาวแม่ชี ประมาณสี่สิบกว่าชีวิตอยู่ด้วยกันนะครับแต่ว่าแม่ขาวแม่ชีอยู่ด้านโน้นนะครับ โต๊ะเดียวนะครับ บางคนก็ทำอาหารอยู่นะครับนี่
คิดเลยบ่ครับ
<laughs> ยัง ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว นี่นะครับนี่ ถ่ายแม่ขาวแม่ชีนะครับมารับภัตตาหารนะครับ บางคนก็นำตะกร้าบางคนก็นำถาดหลุมนะครับมารับภัตตาหารนะครับไปอยู่ไปชั้นนะครับ ส่วนมากแม่ชีก็เป็นแม่ครัวนะครับ เป็นแม่ครัวเป็นส่วนมากนะครับ และก็ญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ เด้อเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆอันนี้เป็นปกติของวัดบ้านเกาบอนะครับ หลังจากฉัน ให้พรเสร็จเรียบร้อยนะครับกล่าวพระเดชพระคุณหลวงตานะครับกล่าวอนุโมทนาแก่ญาติโยมผู้นำจตุปัจจัยไทยทานมาถวายนะครับก็จะนะครับให้พรให้พรเสร็จเรียบร้อยครูบาอาจารย์ก็จะมารับภัตตาหารนะครับไปฉันอย่างที่อยู่ของตัวเองนะครับ เพื่อสะดวกนะครับฉันใครฉันมันนะครับ ครูบาอาจารย์จะมีภัตตาหารมื้อเดียวนะครับแต่มื้อเช้านะครับ
ขออนุญาต
ส่วนคณะช่างนี่นะครับจะมีภัตตาหารสองครั้งนะครับภัตตาหารเพลด้วยนะครับเพื่อสะดวกนะครับ
เรียนประชาสัมพันธ์ให้รับทราบนะครับครูบาอาจารย์ที่จะเมตตา
เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ
รับนาคดูแลนาค